สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาทำการถอนเงินฟรีจากของตัวแอป Funflip นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปทำการถอนกันเลยนะฮะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะว่าในของตัวแอปนี้ยังได้เงินกันอยู่หรือเปล่านะส่วนการรีวิวต่างๆที่เกี่ยวกับการทำงานนะครับ แล้วก็การสมัครต่างๆ ผมก็ เคยทำคลิปแล้วเนาะทุกคนก็สามารถกดลิงก์จากใต้คลิปไปดูได้เลยนะครับ ตอนนี้เราไปทำการถอนเงินกันก่อนนะฮะ ให้เรากดมาตรงที่หน้าของฉันนะครับ แล้วก็ไปตรงที่แลกเปลี่ยนนะ สำหรับใครที่จะใส่รหัสเชิญก็ใส่ได้นะครับ ใส่เข้าไปได้เลยนะฮะ ก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นว่าแลกเปลี่ยนต่างๆแล้วเนาะ ซึ่งผมมีเหรียญก็ประมาณนี้เลยครับผม 25 ล้านเหรียญนะฮะ ตีเป็นเงินก็ประมาณ 172 บาทนะครับ สามารถทำการถอนได้แล้วนะฮะ 150 บาท ตรงนี้ใช้เหรียญทั้งหมด 22 ล้านเหรียญนะ เหรียญมันใช้เยอะก็จริงแต่ว่ามันหาค่อนข้างจะง่ายนะ ถ้าเราหานะครับ ก็ถ้าใครไม่เข้าใจก็ไปดูคลิปวิธีในการหาเหรียญก็ได้นะ วันนี้ผมจะมาทำการถอนนะครับอดีตเกี่ยวกับการถอนนะครับ กดไปตรงที่ 150 บาทเลยนะครับ แล้วก็รอ 5 วิ รอสักครู่นะฮะให้มันเป็นในของตัวสีม่วงหรือฟ้านั่นแหละ แล้วก็กดเห็นด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ให้เราทำการใส่ในของตัวชื่อ True Money Wallet ของเรานะ ใส่เข้าไปได้เลย ชื่อในกในขออะไรนามสกุลอะไรก็ใส่ไปเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในของเบอร์โทร True Money Wallet เพื่อเป็นช่องทางในการรับเงิน 060809 อะไรนี้ เราก็ใส่เข้าไปได้เลย 2 ช่องเลยนะครับ ใส่ 2 ช่องนะ พอใส่เสร็จแล้วให้เราทำการกดส่งได้เลยนะครับ วันนี้ผมถอนในของวันที่ 24 นะครับ เดือน 11 นะ ดูว่าผมจะได้รับเงินในของวันที่เท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าเราถอนเงินต้องรอประมาณ 5 วันนะครับ วันเสาร์อาทิตย์ไม่นับนะฮะ ก็ไปใส่ข้อมูลแป๊บนึง ให้เราทำการกดส่งนะ ถ้าส่งแล้วมันก็จะขึ้นประมาณนี้ ให้เราไปตรวจสอบได้เลย กดไปตรวจสอบเลยนะครับ อันนี้นะครับ ถ้าเรากดเข้ามาแล้วเห็นไหม สถานะก็คือฉันรับเงินอยู่ในระหว่างดำเนินการ รอรับเงินได้เลย ผมถอนในของวันที่ 24 เดือน 11 นะเวลา 16:37 น.อันนี้ก็รอรับเงินในของ 150 บาทเข้าในของ True Money Wallet เลยนะครับ หรือถ้าใครอยากจะดูประวัติการถอนของตัวเองก็สามารถดูได้จากการแลกของฉัน ตรงนี้คือประวัติการถอนของเรา เราก็สามารถกดเข้าไปดูได้เห็นไหมก็ขึ้นมาแล้วเห็นปะนี่ครับประวัติการถอนเมื่อกี้เลยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะเติมเกมในของเกม Free Fire นะครับ ก็สามารถเติมเกม Free Fire ได้นะ นี่เติมเกม Free Fire 100 250 เนี่ยสำหรับสายเกมก็เติมได้นะครับ หรือจะเติมเกม Mobile Legends ก็ได้นะครับ นี่เลยครับผมเกม Mobile นะฮะก็สามารถเติมได้เช่นกัน หรือจะเติมในของค่ามือถือก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วแต่เราเนาะ ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็สามารถเติมเกมได้นะ เดี๋ยวรอเงินเข้านะครับ ถ้าเข้าไม่เข้าเดี๋ยวผมจะอัปเดตอีกทีนึงเนาะ ต่อจากคลิปนี้กันเลย ต่อจากนี้กันเลยนะครับ กราบสวัสดีทุกท่านอีกครั้งด้วยนะครับ ในณตอนนี้ก็ถือว่าจำนวนเงินที่เราได้ทำการถอนไปเข้ามาแล้วนะครับ 150 บาทนะฮะ ในของตัวแอป Canty นั่นเองนะ แอปที่เราได้ทำการถอนมาหรือก็คือค่าย Canty นะครับ ส่วนของตัวแอปก็จะเป็นแอป Funflip เนาะแต่ว่ามันเป็นค่ายเดียวกันในของ Canty นะฮะ จำนวนเงินก็ได้รับมาแล้วนะ ได้รับมาในของวันที่ 28 นะครับ พฤศจิกายนนะครับเวลา 14:30 น.นะจำนวนเงินที่เราได้ทำการถอนไปในของตัวแอปพลิเคชัน เดี๋ยวเราไปดูในของตัวแอปกันเลยนะครับ ในณตอนนี้ก็เข้ามาในของตัวแอป Funflip แล้วนะครับ ที่เราได้ทำการถอนเงินจากในของตัวแอปนี้ กดเข้าไปในของ แลกเปลี่ยนนะครับเพื่อไปดูประวัติการถอนนะ และไปตรงที่การแลกของฉันนะครับ อันนี้เลยครับรายจ่ายอ่ะตรงนี้นะฮะก็ถือว่าทำการชำระเงินที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการที่มันจ่ายเงินมาให้เราในของวันที่ 28 นะฮะเดือน 11 หรือว่าพฤศจิกายนนะเวลา 14:30 น.ตามในของ True Money Wallet กันเลยนะครับ ก็ถือว่าในของตัวแอปนี้ก็ยังจ่ายเงินตามปกติ หรือว่าค่ายในของแคนซีนี้ก็ยังจ่ายเงินตามปกติสำหรับใครที่สนใจก็สามารถมาทำด้วยกันได้เลยนะครับ คลิปวิธีในการสมัครวิธีในการทำงานหาเหรียญยังไง ผมก็ได้ทำเอาไว้ให้หมดแล้วนะในณปัจจุบันนี้ก็ยังทำแบบเหมือนเดิมนะครับตัวลิงก์จะได้คลิปไปดูได้เลยนะครับ และในวันนี้เราก็มาทำการอัปเดตเกี่ยวกับการถอนเงินจากในของตัวแอป Funflip นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไว้เจอในการคลิปหน้าครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดแชร์เดี๋ยวไว้เจอกันครับ